โดเรมอนตอน โดเรมอนปะทะแดร็กคิวล่า
ลุกขึ้นหน่อเนื้อเชื้อไขของข้า
ค่ะท่านเขา
ในที่สุดหุ่นแดร็กคิวล่าก็เสร็จสมบูรณ์จนได้
โดเรมี่ขี้เหนียวที่สุดเลย
อะไรกันเล่าหนูไม่มีพี่ชายแบบนี้หรอกนะ
เอา
เชอะ
ไม่สน
หันหลังให้กันเป็นไรไปอ่ะทั้งสองคนอ่ะ
ฟังนะคะโนบิตะ พี่น่ะเขากินขนมปังเมลอนของฉันไปหมดเลยนะสิ
เอ้ย
ก็กินไปแค่2 ชิ้นเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แค่2 ชิ้นสักหน่อยตั้ง2 ชิ้นต่างหาก
เฮ้ยจะอะไรนักหนาเราก็มีตั้งเยอะแยะไม่ใช่เหรอแค่2-3 ชิ้นเองอะ
เฮ้ยจะกี่ชิ้นก็ไม่ได้หรอกหนูอุตส่าห์ซื้อมา50 ชิ้นพอดีเลยนะ
โดเรมี่ชอบขี้เหนียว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 
เฮ้ยหนูก็ไม่อยากจะเห็นหน้าพี่อีกต่อไปแล้วล่ะ
เอ้า เดี๋ยว
ไปละไม่อยู่หรอกเชอะ
โดเรมี่อ้าวไปซะแล้ว จะดีเหรอ
ก็ดีอะที่นานๆทีก็ต้องให้แม่นั่นน่ะสำนึกกันบ้างอะ
แต่ว่านะสมมติว่านายซื้อโดรายากิสูตรพิเศษมา50 ชิ้นแล้วฉันเกิดขโมยกินเข้าไป2-3 ชิ้นน่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ
แบบนั้นน่ะก็ต้องโมโหอยู่แล้วอะสิ
อ๋อนั่นแหละมันก็เหมือนกันล่ะ
ขนมปังเมลอนกับโดรายากิมันต่างกันนะเพราะในโดรายากินั้นมันมีไส้ถั่วแดงกวนแสนอร่อยอยู่ด้วย
โอ้ยตายแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นฉันหมายถึงให้คิดในมุมของโดเรมี่เขามั่งนะ
อ๋อ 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 นั่นนะสิฉันทำเรื่องไม่ดีลงไปแล้วสินะ
ฉันว่าไปขอโทษเขาหน่อยดีกว่านะ
นั่นนะสินะ
คุณเซวาชีช่วยฟังหน่อยนะคะพี่น่าใจร้ายที่สุดเลยนะอ๋อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยหน่อยนะ อีกเหรอเฮ้ย หน่อยหน่อยนะมารังแกเหรอ
คุณเซวาชี
มานี่โดเรมิเร็ว เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเข้า เฮ้ย มานี่เอาปิดไว้ ไว้ เอาแล้วนะ เข้ามาไม่ได้แล้ว ไป เร็วเข้า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห อะไรกันเนี่ย เฮ้ยหน่อยนะ ตายยากจริงๆเลยนี่ เฮ้ยนี่นะอ่ะมาสิมา โอ้โหอย่านะ อ้าว
อะไรอ่ะ
เอ้าทำไมไม่เข้าใจอ๋อจริงด้วยเจ้าพวกเนื้อเกลียดขนมปังเมลอนนี่เองเฮ้ยเอาละตอนนี้ละนี่นะ เฮ้ยโดเรมิจังเร็ว นี่นะเมลอนมาแล้วเมลอนเอ้าไปเลย เฮ้ย เฮ้ย
คุณเซวาชินี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่คะเนี่ย
อ๋อ หุ่นยนต์แดร็กคูล่าเนี่ยมันปล่อยไวรัสคอมพิวเตอร์ออกมาจะระบาดไปถึงหุ่นทั่วโลกเลยตอนนี้กำลังวุ่นวายกันใหญ่เลยอะ
อะไรกันนะ
บางทีนะหุ่นที่ยังรอดนะคงมีแต่เธอกับโดเรมอนเท่านั้นน่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะตอนนี้รู้แล้วว่าพวกนี้มันแพ้ขนมปังเมลอนฮะเอ้ยเอ้าไม่จริงนี่กินหมดเลยงั้นเหรอเนี่ยฮะ
ขอโทษด้วยนะคะพอดีมันหิวหิวก็เลยกินหมดเลย
เฮ้ยนี่มันเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเราเลยนะเนี่ยโถ่เอ้ย
คุณเซวาชิ
โดเรมิ โอ้ย โอ้ยปล่อยนะ ฮะ ท่านเขาคะ หนีเร็วเข้าถ้าถูกหมอนี่กัดเอาเนี่ยจะกลายเป็นผีดูดเลือดนะ
โดเรมี่เอ๋ยเจ้าเป็นหุ่นตัวสุดท้ายแล้วข้าจะขอเป็นคนฝังเขี้ยวลงบนคอของเจ้าก็แล้วกัน
อย่านะ
ไม่มีคอนี่นา
เสียมารยาทจริงๆเลยคอฉันอยู่ตรงนี้ไงเล่าเจ้าบื้อ
เย้ยตรงนี้สินะนี่นะ
พี่จ๋าช่วยหนูด้วย
พี่งั้นเหรอยังมีหุ่นตัวอื่นเหลืออยู่อีกเหรอเนี่ย
โดเรมิโดเรมิ ฮะ โดเรมิ
โดเรมิเอ๋ย
ค่ะท่านเขา
เรามีพี่ชายอยู่งั้นเหรอ
ค่ะฉันมีพี่ชายที่แอบกินขนมปังเมลอนอยู่ในศตวรรษที่ 21 ด้วยค่ะ
ว่าไงนะขนมปังเมลอน จงไปทำให้เจ้านั่นกลายเป็นผีดูดเลือดซะ
ได้ค่ะท่านเขาของข้า
โดเรมิโดเรมิ
ส่วนมนุษย์เอาไปขังไว้ในบ้าน
ปล่อยดิเฮ้ย โอ้ย
<laughs> เท่านี้โลกทั้งใบก็เป็นของข้าคนเดียว
เฮ้ยกลัวกลัวกลัว เอ้ยกัดแล้ว เอ้ยกลัว กลัวเฮ้ย
เฮ้ยน่ากลัว
น่ากลัว เฮ้ย
พอแค่นั้นแหละเขาแดร็กคิวล่า
ปะผีดูดเลือดได้กลัวไม้กางเขนงั้นเหรอ
เฮ้ย แล้วก็กลัวกระเทียมด้วยล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่โดเรมอนผีดูดเลือดนี่ไม่มีจริงใช่ไหม
ก็ต้องไม่มีจริงอยู่แล้วนะสิ
ยอมแพ้ได้แล้วนะศาสตราจารย์ จงร่วมวงวานกับข้าเถอะนะ
<laughs> ไม่มีทาง ลองดูทางนั้นสิ
ฮะแสงแดด
น่ากลัว จบแล้ว
โอ้ยน่ากลัวจัง
ใช่ก็รู้นะว่าเป็นเรื่องแต่งแต่มันก็น่ากลัวอยู่ดีละ
พอผีดูดเลือดโดนแสงแดดก็กลายเป็นเถ้าถ่านไปเลย
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาลิ่มตอกไปที่หัวใจเลย
โอ้ <laughs> จะ โอ้ย ฮะ ทำไมถึงแต่งตัวแบบนั้นนะเนี่ยโลกอนาคตกำลังฮิตผีดูดเลือดเหมือนกันเหรอเนี่ย
ฮะโดเรมี่น้องเมื่อกี้นี้พี่ขอโทษนะแล้วเพื่อแสดงความจริงใจเอานี่พี่ให้น้องเลยอะ อะไรกันเอาไม่สนเหรอนี่โกรธพี่มากขนาดนั้นเลยเหรอขอโทษนะคราวนี้พี่ผิดเองจริงๆแหละ
นี่โดเรมอนนะเขาสำนึกผิดขนาดนี้แล้วโดเรมี่ก็ยกโทษให้เขาเลยนะ
ฉันก็คือผีดูดเลือดโดรามิรา
อ้าวโดรามิรายินดีได้รู้จักครับ
ใช่เวลามาแนะนำตัวที่ไหนเล่า อ๋อนี่ผีดูดเลือดของแท้ว้าย
เอ้ยเฮ้ยดูเลือดจริงๆเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด
ไปแล้วหนีแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ แดดอ๋อ โอ๊ย ไม่ได้ทา sunblock โอ๊ย
ใช่ผีดูดเลือดจริงๆด้วยไม่ชอบแสงอาทิตย์เหมือนในหนังเป๊ะเลยอ่ะเห็นไหม
แต่ว่าโดเรมี่เนี่ยไปทำที่ท่าไหนที่เนี่ยกลายเป็นผีดูดเลือดไปได้แล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าตอนนี้รีบหนีก่อนแล้วกัน
เอา
แดดกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโดเรมี่ล่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ตามมานี่
นี่โนบิตะ
โนบิตะจ้าโนบิตะ
ทุกคน
ฮะขอยังชั่วหน่อยเฮ้ย
ว่าไงนะโดเรมี่กลายเป็นผีดูดเลือดกันเหรอ
ผีดูดเลือดมันจะไปมีจริงได้ไงกันเล่าของแบบนั้นนะมีแค่ในหนังเท่านั้นแหละน่ะ
แต่ว่าถึงจะโมโหขนาดไหนก็เถอะนะโดเรมี่เนี่ยจะมาทำร้ายโดราเอมอนแบบนี้มันแปลกๆอยู่นะ
เฮ้ยนี่พวกเราพูดจริงนะ
นั่นสิ ไงดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
น้อยแน่พอไม่มีแสงแดดก็ไม่ดีของข้าแล้วเฮ้ย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไปด้วย ไปด้วยไปด้วยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
วิ่งแล้ว
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้
วิ่ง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 แล้ว
วิ่งเร็วเข้าไปรอแล้วตามทันแล้วเอง
อุ้ยแดดออกแดดออก
ตามมาแล้ว เฮ้ยหลบ
เฮ้ย
ไปไหนแล้วล่ะ แดดออก
เฮ้ยจริงด้วยโดราคิวล่าก็กรีดแสงอาทิตย์เหมือนกันนี่
ฮะนั่นน่ะสินะ
ถ้ารู้แบบนี้แล้วก็ไม่มีอะไรให้กลัวแล้วล่ะนะ
นี่ไงไงไงตามมาให้ถึงนี่สิมาตีก้นฉันก็ได้นะมาเลยโอ้ย
ดูสิน่าเกลียด
มาดิมาดิมาเลยมาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย อ้าวเวรกรรมแล้ว
งานเข้า
ว้าย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดหนีสิ
ว้ายแดดออกแดดออกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยสบาย
แกยิงออกมาสิ
แน่จริงออกมาดิแน่จริงออกมาดิออกมาดิ
เอามาดิ
เมฆมาอีกแล้ว
มืดอีกแล้ว
มาบ่อยจัง
อีกแล้วออกไปอีกแล้ว
หยุดนะ หยุดนะ อีกละ
จืดอะไรนะ เฮ้ยแกหยุดไว้
โอ้เร็วออก
เอ๊ะ อ้าวหรือว่าจะตามแค่โดเรมอนคนเดียวเนี่ย
หลบ
เบจ๋า อ้าวเมฆมาอีกแล้ว รอฉันด้วยสิ
ถ้าเป็นแบบนี้ต้องโดนตามทันแน่ๆเลยอะ
โดราเอมอนทำอะไรสักอย่างสิเร็วๆเข้า
ไม่ได้ผลหรอกนะเพราะโดเรมี่เขามีของวิเศษเหมือนฉันเปียบเลยอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องหนีกันหมดก็ได้นะ
เอ๊ะ
ดูเหมือนว่าโดเรมี่น่ะจะตามแค่โดเรมอนคนเดียวเท่านั้นนะ
เอ้าเหรอเอ้ยเอ้ย
เหรอ เฮ้
เฮ้ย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 
เจอตัวจนได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ย่า
เฮ้ย
ยอมแพ้ซะเถอะนะ
เฮ้ย
งำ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 อุ๊ยไอ้นี่มันภาพถ่ายสามมิติเสมือนจริงนี่นาเฮ้
เออ
เยี่ยมเลยนี่เป็นตัวสุดท้ายแล้วตอนนี้ชิซุกะอยู่ที่เขต2เดี๋ยวฉันจะไปที่เขต3นะส่วนพวกนายก็รีบหาทางหนีเร็วเข้า
ขอบใจมากเลยนะ
เฮ้ยไม่ต้องขอบใจหรอก
ไปกันเถอะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอาไงดีเอ้ย คราวนี้แหละ อย่านะ โอ๊ยงำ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 อ่ะ นี่ก็ตัวปลอมเหรอ
เฮ้ย เอ้ยซอยตันซอยตัน
คราวนี้แหละ งำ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 ฮะ นี่ก็ตัวปลอมอีกแล้ว
เฮ้ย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 
นี่ หนีมาไกลตั้งขนาดนี้แล้วคงไม่เป็นไรแล้วมั้ง
ฮะก็นั่นนะสินะเฮ้ย เหนื่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจอตัวจนได้
ย่า
จะเอ้ย เฮ้ยห้อยหัวเลย
โดเรมี
เฮ้ย โดเรมี
เฮ้ยหนีแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยนี่มันทางตันนี่นะ
ตายแล้ว นี่มันทางตันนี่
ทำไงดี เออ
เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ทางไหนดี
โดเรมอนใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินหนีไปที่ยังมีแดดอยู่สิ
ฮะ เออเข้าใจแล้วเอาละ อยู่ไหนอะเอ้ยเจ้าคอปเตอร์ไม้ไผ่อยู่ไหนแล้วเนี่ยไม่ใช่นี่นะเอ้ยไม่ใช่นี่มันอยู่ตรงไหนเล่าตรงนี้ก็ไม่มีอยู่ตรงไหนเล่า
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว เอ้า โอ้ย เอา
เฮ้ยนี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่มีอยู่ตรงไหนเล่าโอ้ย้
โอ มันยังไม่เจออีกเหรอเนี่ยขนออกมาเยอะแยะไปหมดแล้ว
ปกติก็อยู่ตรงนี้นี่นะแล้วไปอยู่ที่ไหนเล่าหาไม่เจอ
นี่ยังไม่เจออีกเหรอ
เดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวเจอ
โถ่
เอ้ย
นี่
เฮ้ย โอ้ย
โดเรมอนพระอาทิตย์ตกไปแล้วอ่ะ
เจอ เหรอเอ้ยขออีกนิดนึงนะ
โถ่
เฮ้ยเอ้ย เอ้ย
มาแล้ว
เจ๋ย
น้อยแน่โลกแห่งราตรีขอต้อนรับสู่โลกของพวกเรา
เอ้ยเอ้ยไปทางไหนไปทางไหนดี
โดเรมอน
เอ้ยเอาที่ไหนอยู่ไหนเจอแล
เหรอ้
วโคมไฟฉายแดดแบบนี้เราเป็นยังไงฉายไปเลยโคมไฟฉายแดดจะส่องแสงที่สว่างเหมือนกับตอนกลางวันเลยละ นี่ละแบบนี้
โอ้ เหรอ
กิ้วกิ้วโดราเมราท่านเขาได้คุราบอกให้เร่งมือรีบๆทำให้พี่ชายเป็นผีดูดเลือดเร็วเข้านะ
ฉันรู้แล้วเลยนะ
หยุดนะโดเรมี่ทำไมน้องถึงได้กลายเป็นผีดูดเลือดแบบนี้ไปได้เล่าฮะ
หุ่นยนต์ทั้งหมดในศตวรรษที่ 22 กลายเป็นผีดูเลือดไปหมดแล้วเพราะไวรัสคอมพิวเตอร์ของท่านเขาเดรคิวล่านะสิ รู้ไว้ด้วย
อะไรกันนะ เอ้ยพอทีเถอะน้องทรมานใช่ไหมได้โปรดพอสักทีเถอะนะ
ไม่ได้หรอกเพราะนี่เป็นคำสั่งของท่านเขา
โอ้ยน้องพี่ขอร้องนะช่วยหยุดสักทีเถอะ
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยปิดโคมไฟนั่นซะสิ
ฮะอ่ะ
เฮ้ยปิดไม่ได้นะ
ฮะ
ไม่งั้นล่ะนายก็จะ
รู้อยู่แล้วแหละนะแต่ว่านายจะให้ฉันปล่อยให้น้องสาวทรมานแบบนี้เหรอ
แต่ว่า
ฮะน้อง โดเรมี่โดเรมี่
นี่ไปไม่ได้
เฮ้ยเอ้ยแต่ว่าโดเรมี่เขา
พี่จ๋า
น้องโดเรมี
บอกว่าไม่ได้ยังไงเล่า
เอ้ย โดเรมีทำใจดีๆไว้นะน้องโดเรมี
ตอนนี้ไวรัสมันอ่อนแอลงเพราะแสงแดดนะจ๊ะพี่จ๋า
โดเรมีโดเรมี
พี่จ๋าขอร้องแหละนะ ได้โปรดช่วยทำลายหนูทีนะ
เอ้ย น้องเอ้ย
ตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนรักษาต้องทำลายทิ้งสถานเดียวถ้าไม่อย่างนั้นหนูก็คงจะทำร้ายพี่
แล้วพี่จะไปทำอะไรแบบนั้นลงได้ยังไงกันเล่า
แต่ว่ามัน
พี่จะต้องทำอะไรสักอย่างได้แน่พี่จะต้องช่วยน้องให้ได้เลยล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะแค่หนูได้ยินที่พี่พูดแบบนั้นหนูก็ดีใจมากแล้ว แต่
ขอให้เชื่อในตัวพี่เถอะนะ พี่คนนี้จะช่วยน้อง เนอะ
กลางคืนมาเยือนแล้วนะพี่ชาย
น้องเปลี่ยนไปแล้วเลยน้องจ๋า
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะโดเรมี่หยุดหยุดสิ
โดเรมี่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  โดเรมี่โดเรมี่ไม่เป็นไรนะโดเรมี่โดเรมี่ โดเรมี่
จริงด้วยขนมปังเมลอนไงล่ะ
อ๋อ
จำได้ไหม ตอนที่ให้ดูขนมปังเมลอนครั้งแรก
ฮะ
ไง
จริงด้วยนะถึงจะยังไม่มีวัคซีนแต่ผีดูดเลือดก็กลัวขนมปังเมลอนสินะ
เหมือนที่ผีดูดเลือดในหนังกลัวไม้กางเขนยังไงอะใช่ไหม
ฮะ เอ้ย โดเรมี่โดเรมี่
โดเรมี่
โดเรมี่
โดเรมอน
โดเรมี่ โดเรมี่
ไอ้ว่าไงนะโดเรมี่หายตัวไปเหรอ
เอ้ย แล้วที่หายไปเนี่ยมันหายไปไหน
ก็น่าจะที่ศตวรรษที่22อ่ะ
ศตวรรษที่22เหรอนั่นก็ช่วยไม่ได้นะพวกเราก็ต้องตัดใจซะแล้วล่ะฮะอะไร
พวกเราไปที่ศตวรรษที่22กันเถอะ พวกเราจะไปพาตัวโดเรมี่กลับมายังไงล่ะ
แต่ว่าหุ่นยนต์ในศตวรรษที่22นะมันกลายเป็นผีดูดเลือดไปหมดแล้วนี่นาไปเหรอ
ไม่ต้องห่วง ผีดูดเลือดจะจู่โจมเฉพาะหุ่นยนต์เท่านั้นไม่ทำร้ายพวกเราแน่นอน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
อ๋อยอดไปเลยนะโนบิตะเหมือนกับเด็กคิซุงิเลยนะ
เมื่อกี้นี่เป็นคำชมหรือเปล่า แล้วอีกอย่างนึงนะพวกเราก็มีอาวุธลับสุดยอดอยู่ด้วย
อาวุธลับสุดยอดเหรอ เฮ้ย เนี่ยเหรอ
อาวุธลับที่ว่า
สุดยอดไปเลย
พร้อมกันแล้วใช่ไหม
พวกเราไปพาตัวโดเรมี่กลับมา
เฮ้ยไม่ได้การเปิดประตูมิติที่บ้านเซวาชิไม่ได้เลยอะ
ว่าไงนะ
เอาเป็นว่าไปที่ใกล้เคียงกันก่อนแล้วกันนะ
ฮะ
วังเวงฮะ หมดกันอย่างโหดร้าย
ถ้าไม่รีบลงมือโลกต้องกลายเป็นผีดูดเลือดแน่ๆเลย
ไปเร็วเข้า
ไปบ้านเซวาชิกันเลย
ไป
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแน่นจริงๆเลยทำไมลูกเฮ้ยไม่ออกสักทีเฮ้ย อ๋อโดราเอมอนแล้วก็คุณปู่ด้วยเหรอฮะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไง
เฮ้ย ก็แปลว่ามนุษย์ทุกคนน่ะถูกจับขังเอาไว้ในบ้านอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วอะ
แล้วจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ตอนนี้โดเรมี่อยู่ที่ไหนกันน่ะ
ก็น่าจะที่ปราสาทแดร็กคิวล่านะ
ปราสาทแดร็กคิวล่า
ดีละเราไปที่นั่นกัน
เดี๋ยวก่อนจ้ะ
ฮะ
แล้วคุณเซวาชิล่ะ
เราไม่ได้เอาขนมปังเมลอนมาให้ครบคนนี่นา
ผมไปไหนไม่ได้หรอก
เอ๊ะ
เพราะที่รัดเท้าเนี่ยเลยออกไปข้างนอกไม่ได้อะสิแน่นจังเลย
ฮะ ทำไมถึงไม่ได้อะ
เฮ้ยถึงจะพยายามออกไปข้างนอกก็จะถูกดึงกลับมาอยู่ดีนั่นละอ๋อ เฮ้ยเอาเป็นว่าตอนนี้คนที่พึ่งพาได้ก็มีแต่พวกคุณปู่เท่านั้นเองนะฮะ
เข้าใจละ นายรออยู่ที่นี่นะ พวกเราจะพาโดเรมี่กลับมาให้ได้เลยล่ะ
คุณปู่ต้องทำให้ได้เลยนะฮะ
แน่อยู่แล้วล่ะ
ครับ
อยู่ไหนนะปราสาทแดร็กคิวล่า
มืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย
นั่นสิ
นั่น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 
ไหน
หรือว่านั่นจะเป็น
นั่นน่ะเหรอ
ที่เป็นเป้าหมายของพวกเรานะ
ปราสาทแดร็กคิวล่าไงล่ะ
เรมี่รอพี่ก่อนนะเฮ้ย